โอเค มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับ update ใหม่ในเกม GTA Online มันก็จะมีรถเข้ามาใหม่ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน อันนี้ Rockstar เขาเคลมเอาไว้ว่ามีทั้งหมด 15 คันนะ แต่ว่าเท่าที่ผมนับได้มี 11 คัน อีก 4 คันที่เหลือนี่อาจจะ update เข้ามาภายหลังแบบสัปดาห์ละคันอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะ ตามปกติที่เขาเคยทำแต่ก่อนอื่นเนี่ยก็ให้ลงไปกดไลค์อย่างว่องไวเลยนะ ถ้ากดแล้วก็มาดูกันเลยแล้วกันสำหรับรถคันใหม่ก็ตามที่เราเห็นในรูปนี้เลย จะมีหมวด F1 หรือว่าหมวด Open Wheel ทั้งหมด 2 คันที่ update เข้ามานี้ ผมก็แต่งให้ดูไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ทั้งไอ้เจ้า BR8 แล้วก็ DR1 กันเลย ผมจะชอบ DR1 มากกว่านะฮะ ถึงมันจะราคาถูกกว่า แล้วก็การ perform มันจะไม่แรงเท่าไอ้รถราคา3ล้าน4หรือว่าที่มันแพงกว่านั้นก็จริง ส่วนอีกคันหนึ่งที่ผมแต่งไว้แล้วแล้วก็ชอบมากๆเลยก็คือรถ D10 สวยอะถึงจะเป็นคลาสสปอร์ตก็เถอะนะ ผมแนะนำถ้าเรากำลังเล็งคันไหนเอาไว้ก็ไปดูผมแต่งก่อนก็ได้ เผื่อว่าถ้าแต่งแล้วมันไม่สวย หรือว่าแบบเห็นอีกทีแล้วมันรู้สึกไม่ถูกใจยังไงก็ไม่รู้ก็อย่าไปซื้อแนะนำให้ดู review ก่อน ส่วนคันอื่นๆที่ผมยังไม่ได้แต่งหรือว่ายังไม่ได้ review ก็ให้อดใจรอนิดนึงนะ เดี๋ยวคลิปมันจะมาทีหลัง แล้วก็นอกจากรถแล้วมันยังมีข้อมูลแล้วก็การเจาะลึกอื่นๆ ที่แบบเขา update เข้ามาใน patch นี้แบบเยอะมากๆเลยนะ ตอนแรกที่ผมทำ live stream ผมก็นึกว่ามันจะมีแต่รถแล้วก็ภารกิจใหม่บนเรือยอชต์ซะอีก พูดถึงภารกิจใหม่นะก็มาเปิดประเด็นกันเลยสำหรับภารกิจใหม่บนเรือยอชต์ที่เฉพาะคนที่มีเรือยอชต์แล้วเท่านั้นนะถึงจะทำได้ ถ้ายังไม่มีนี่ผมก็บอกตรงๆว่าอย่าเพิ่งซื้อเลย เพราะรู้สึกว่าภารกิจมันจะไม่ได้ดีเหมือนที่ผมคิดนะ จากที่ผมลองเล่นดูแล้ว มันได้เงิน 20,000 กว่าๆเองไม่ถึง 30,000 และไอ้ 20,000 ตรงนี้เนี่ยก็คือมันมีโบนัสคูณ 2 ด้วยนะในสัปดาห์นี้ ก็เท่ากับว่าถ้ามันไม่มีโบนัสคูณ 2 ก็ตกอยู่ประมาณหมื่นนิดๆเอง และของที่เขาเพิ่มเข้ามาใหม่ใน patch นี้ก็จะมีตู้เกมใหม่ 2 ตู้ ก็จะเป็นแบบเกมใหม่ให้เราเล่นเลยนะ ตามที่เห็นนี้ แต่ผมไม่อยากซื้อเพราะว่าตอนนี้เจ็บตัวมากตังค์เหลือน้อยแล้ว และนอกจากนี้เกมมันก็ยังมีการ update แบบเล็กๆน้อยๆนะ เป็นการแก้บั๊กหรือว่าเป็นการพัฒนาเกมให้ดีขึ้นที่เขาเรียกว่า quality of life ก็อย่างแรกที่ผมจะพูดถึงก็คือ ตอนนี้เนี่ยเราสามารถเก็บรถเข้าโรงรถได้แบบที่ไม่ต้องใช้ระบบ MC สั่งให้รถมันเก็บเข้าไปในโรงรถเหมือนกับที่เราเคยทำกันมาก่อนแล้ว ก็คือใช้คำสั่ง vehicle หรือว่าคำสั่งที่เราเสกรถปกตินี่แหละ แต่มันจะมี option ใหม่ให้เราเอา personal vehicle ไปเก็บในโรงรถได้เลย พวก Mark 2 พวกรถ Super รถ Open Wheel อะไรทั้งหลายเนี่ย เราก็ใช้คำสั่งนี้ในการเก็บรถ เอารถเข้าไปเก็บในโรงรถได้เลย เผื่อที่เราจะเรียกรถคันใหม่ หรือว่าจะเปลี่ยนรถสลับรถอะไรเงี้ย มันก็จะสะดวกขึ้นมากเลยนะ ส่วนการ update ต่อมาที่เขาเปลี่ยนแปลงในเกมก็คือ เราสามารถมี property ได้มากกว่า 8 สถานที่ จากปกติเนี่ยผมรู้สึกว่าจะมีได้แค่ประมาณ 4-5 ที่นะ property นี่ก็หมายถึงเป็นพวก high end apartment บวกกับโรงรถ พวกบ้านที่มันมีที่จอดรถเนี่ยก็นับว่าเป็น property ได้เหมือนกัน แต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้ทดลองนะว่าพวก high end apartment เนี่ยจากปกติเรามีได้แค่ที่เดียวเท่านั้น ตอนนี้มันมีได้ถึง 8 ที่เลยหรือเปล่า อันนี้ผมยังไม่ลอง แต่คิดว่าน่าจะได้นะ จากที่เขาบอกมา ก็จะดีมากๆเลยนะสำหรับคนที่ชอบเล่น heist แล้วก็เป็นสายเล่น heist สำหรับเกมนี้ และนอกจากนั้นเขาก็ยังมีการ update เกี่ยวกับระบบเพกาซัสที่เวลาเราใช้โทรเรียกพวกยานพาหนะต่างๆ พวกเครื่องบินเจ็ตไฮด้าอะไรแบบเนี้ยนะ มันก็มีการเรียกได้ว่าอัปเกรดด้วยเช่นกัน ก็คือตามที่เขาบอกเนี่ยเขาได้ update เพิ่มจุด spawn ของเครื่องบินหรือว่าของยานพาหนะ เวลาที่เราโทรเรียกเพกาซัสใช่ไหม บางทีเราจะต้องไปเอายานพาหนะที่ไกลๆอ่ะ สมมติโทรอยู่ที่กลางเมืองใช่ไหมบางทีเราต้องไปเอาคอปเตอร์อยู่ตรงสุด map เลยอะไรแบบเนี้ยนะ แต่ตอนนี้เขาบอกมาว่าเขาเพิ่มจุด spawn ออกมาแล้วให้มันอยู่ใกล้ๆเรามากขึ้น ผมว่าก็เป็นข้อดีอยู่เหมือนกันนะ ต่อมาเรามาดูเรื่องอื่นๆที่ผมคิดว่ามันไม่ค่อยสำคัญสักเท่าไหร่นะ อย่างเช่นเรื่องแรกก็คือเรื่องของลดราคา ก็จะมีพวกเรือยอชต์แล้วก็ของแต่ง แต่ผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งซื้อเลย <laughs> สำหรับคนที่มีตังค์น้อยๆนะ แล้วก็มีการลดราคา Master Control Terminal สำหรับคนที่มี Arcade อ่ะก็คือไอที่ที่เราสามารถควบคุมทุกธุรกิจต่างๆ ได้อย่างเช่น ธุรกิจไนท์คลับ ธุรกิจบังเกอร์อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีการลดราคา Arcade ด้วยเหมือนกัน ที่เอาไว้ทำคาสิโน heist ของลดราคาต่อมาก็คือการอัปเกรดรถของเบนนี่ลดแค่ราคาค่าอัปเกรดนะ รู้สึกว่าไอตัวรถเปล่าๆที่เราต้องซื้อมาก่อนเนี่ยมันไม่ได้ลดอะไรต้องซื้อราคาเต็มอยู่ดีอะส่วนการ update อื่นๆที่ผมไม่อยากพูดถึงก็คือจะมีพวกอีเวนต์ใหม่เงี้ยแบบพวก collectible นะฮะไอ item ที่มันมีให้เก็บตาม map อะไรต่างๆอย่างงี้ ผมยังไม่แน่ใจว่ามันเก็บแล้วได้อะไร แล้วก็มีโหมด Adversary ใหม่ตามที่เขาบอกนะ แล้วก็มีภารกิจ Business Battle แบบใหม่ อันนี้ผมไม่ค่อยสนใจสักเท่าไหร่ เพราะว่าคนทำน้อยแล้วก็ผมไม่ได้เข้าพวกเซิร์ฟ Public อะไรแบบนี้ มันได้เงินไม่ค่อยเยอะ แล้วก็ภารกิจไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะ แล้วก็มีโหมด Open View ให้เราเล่นใหม่ มีการสร้างด่านโหมด Open View ให้เราเลือกอะไรแบบเนี้ยผมคิดว่าไม่ค่อยสำคัญอะหลักๆ เรื่องที่สำคัญผมก็บอกหมดแล้วนะ เพราะงั้นเนี่ยถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์มานะว่าเราชอบอะไรที่สุดในการ update นี้สำหรับผมก็คงจะคิดว่าเป็นรถ DR1 ไอ้ Formula 1 คันละ2ล้าน9คันนั้นนะ มันแต่งสวยมากๆ ชอบตั้งแต่ไอ้ที่รูปภาพมันหลุดออกมาตั้งแต่ทีแรกแล้ว แล้วก็รถ D10 คันนี้ไม่ต้องบอกเลยถึงจะเป็นคลาสสปอร์ตแต่ก็ถูกใจผมสุดๆอ่ะไงก็เอาเป็นว่าเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน ขอตัวไปกันแล้วบ๊ายบาย